ครับสวัสดีครับนะฮะวันนี้เราก็มาพบกันอีกครั้งนะครับสำหรับการบรรยายนะครับฟิสิกส์นะครับผมในระดับชั้นม ห้านะครับสำหรับวันนี้นะครับก็จะเป็นการบรรยายนะครับในเรื่องของแสงนั่นเองนะครับสำหรับวันนี้นะครับเราก็จะมาเริ่มต้นกันในข้อที่สิบหกนะครับนะเริ่มต้นข้อสิบหกและจะเข้าสู่ภาคคำนวณนะฮะสำหรับวันนี้นะสำหรับข้อที่สิบหกนั้นเนี่ยนะฮะถือได้ว่าเป็นข้อที่ง่ายนะฮะถามว่าทำไมถึงง่ายครับเพราะว่า เอ่อมันเป็นการวาดภาพธรรมดานะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ได้หนักหนาเกินไปนะฮะสำหรับพวกเรานะฮะทุกคนก็สามารถวาดได้อยู่แล้วนะฮะ คราวนี้ต่อไปนะฮะในข้อแรกนะครับที่ก็สั่งบอกว่ารังสีแสงตกกระทบกระจกโค้งเว้าในทิศดังรูปเพราะว่าตรงนี้คือรังสีแสงตกกระทบนะฮะ แล้วจงเขียนรังสีสะท้อนนะครับหลักการง่ายมากลูกตรงนี้นะฮะ การเขียนรังสีสะท้อนจะต้องผ่านจุดอะไรเสมอลูกจุด F นะลูกเพราะมันสะท้อนต้องผ่านจุด F นะเพราะอันแรกนะครับหนูก็ลากไปเลยลูกแบบนี้ปึ๊บปึ๊บปึ๊บสะท้อนออกจบง่ายนะครับ ต่อไปเสร็จแล้วเนี่ยนะฮะ ถัดมานะฮะ ตรงนี้นะลูกมันผ่านจุด F อยู่แล้วนะฮะคราวนี้มันจะสะท้อนอย่างไรนะฮะอันนี้เป็นภาพที่ไม่ได้อยู่ในส่วนที่เราเรียนมาลูกอันนี้ถือว่าเป็นแบบไม้ประดับสำหรับความรู้แล้วกันนะฮะตรงนี้ก็ธรรมดาลูกลงมาแบบนี้ใช่ไหมอ่าสังเกตง่ายๆลูกมันมีเส้นเฉียงมาแล้วเพราะฉะนั้นหนูก็วาดเส้นขนานลูกแค่นั้นเองนะฮะอ่าเพราะฉะนั้นสะท้อนแบบไหนลูกแบบนี้ปึ๊บขนานมุขยะสำคัญลูกแบบนี้อ่ามีเส้นสะท้อนเห็นไหมอันนี้ก็มีเส้นขนานมีเส้น สะท้อนออกมานะฮะโอเคนะฮะนี่คืออันที่สองฮะ ต่อไปเสร็จแล้วนะฮะเอ่ออีกอันหนึ่งนะฮะก็คือตรงนี้ฮะผ่านจุด F มา ตรงนี้สะท้อนอย่างไรนะฮะก็สะท้อนออกไปเลยลูกอันนี้นะฮะถ้าตอนแรกผ่านจุด F มาแล้วใช่ไหมก็สะท้อนออกไปอย่างจุด F ได้เลยอันนี้ถือว่าเป็นไม้ประดับแล้วกันนะฮะนะสำหรับสองข้อนี้นะฮะนะ คราวนี้ต่อไปนะฮะเสร็จเรียบร้อยนะครับเราไปดูกันต่อในข้อที่สิบแปดในภาคคำนวณเลยนะฮะ สำหรับข้อที่สิบแปดนั้นเนี่ยนะฮะก็คือว่ากระจกโค้งเว้านะฮะมีความยาวโฟกัส อันนี้เป็นกระจกเว้านะฮะชัดเจนสำคัญเลยนะฮะนะเป็นกระจกเว้าเพราะฉะนั้นส่วนมากทุกอย่างเป็นบวกครับมีความยาวโฟกัสนะฮะก็คือสิบครับนี่คือค่าของตัว F ลูกอ่าเราใส่ไว้นะฮะและวันนี้เราจะใช้ F เป็นบวกสิบด้วยนะฮะจงหาระยะวัตถุนะฮะซึ่งก็คือตัวอะไรฮะตัว S เฉยๆนั่นเองนะฮะโจทย์ถาม S ลูกว่า S นี่มันเป็นเท่าไหร่นะฮะทำให้เกิดภาพจริง บนฉากมีขนาด เป็นครึ่งหนึ่งของวัตถุ อ่านะฮะมีขนาดเป็นครึ่งหนึ่งของวัตถุนะฮะอ่ามีขนาดภาพเป็นครึ่งหนึ่งของวัตถุนั่นเองนะครับโอเคนะฮะ คราวนี้จากตรงนี้นะฮะก็บอกว่าขนาดภาพเป็นครึ่งหนึ่งของวัตถุแสดงว่าอะไรลูกประโยคนี้ฮะมาแปลด้วยกันฮะ เป็นครึ่งหนึ่งของวัตถุแสดงว่า s dash มีค่าเท่ากับเศษหนึ่งส่วนสอง s ถูกไหมฮะก็บอกว่าครึ่งหนึ่งของ เอ่อวัตถุนะฮะก็คือเศษหนึ่งส่วนสอง s ลูกนี่คือความหมายนะฮะในการแปลประโยคภาษาเป็นสัญลักษณ์แล้วนำมาใช้แทนค่านะครับ สำหรับวันนี้นะฮะสูตรก็จะมีเพียงแค่สูตรเดียวเท่านั้นนะฮะก็คืออะไรฮะ F เท่ากับอะไรครับอ่าคูณกันนะฮะ s คูณ s dash ลูก ข้างล่างเป็นยังไงครับก็บวกกันลูกแค่นั้นเอง s บวกกับ s dash ลูกแค่นี้เองง่ายๆนะฮะนะสูตรนี้ก็ไม่ได้จดจำอะไรยากจนเกินไปนะฮะเพราะไม่เกินความสามารถพวกเราถูกไหมครับอ่าต่อไปแทนค่า f ลงไปวันนี้ f เป็นบวกนะลูกเราก็แทนไปด้วยสิบนะฮะเท่ากับอะไรฮะ s นะครับเอ่อตรงนี้นะฮะ s โจทย์ถามลูกไม่รู้นะครับนะอ่าเพราะฉะนั้นใส่ไป s เหมือนเดิมคูณ s dash s dash ก็คือหนึ่งส่วนสอง s นะฮะหนึ่งส่วนสอง s นะลูกอีกแบบหนึ่งก็คือตรงนี้นะฮะหนึ่งส่วนสอง s หมายถึงหนึ่งส่วนสองคูณกับ s ส่วนหนึ่งลูกแบบนี้นะฮะหนึ่งส่วนสองคูณกับ s ส่วนหนึ่งฮะความหมายนะฮะต่อไปเศษคูณเศษส่วนคูณส่วนหมายถึง s ส่วนสองนะลูกเพราะฉะนั้นครูอ้อมจะให้เอา s ส่วนสองนะลูกใส่ลงไปแบบนี้นะฮะโอเคแล้วทั้งหมดนี้นะลูกหารด้วยอะไรครับ s บวกกับ s dash นั่นเองนะฮะ s ไม่รู้บวก s dash ก็คือ s ส่วนสองลูกจะได้คิดง่ายๆโอเคเรียบร้อยนะฮะนี่คือการแทนค่าครับ คราวนี้ขั้นต่อไปนะฮะทำอะไรนะฮะเราก็คำนวณตรงนี้กับตรงนี้ให้มันเสร็จก่อนนะฮะไม่งั้นคิดยากเลยนะฮะ สิบครับเท่ากับครับตรงนี้คูณกันได้อยู่ที่ s กำลังสองนะฮะส่วนอะไรฮะส่วนสองนั่นเองต่อไปเปลี่ยนหารเป็นคูณเลยฮะตรงนี้นะว่ามันจะเปลี่ยนหารเป็นคูณเลยนะฮะโอเคส่วนตรงนี้นะลูกวิธีคิดง่ายมากเอาสองขึ้นมาคูณกับ สอง เอส นะฮะย้ำเอาสองขึ้นคูณกับ s ได้ สอง เอส สอง เอส บวก หนึ่ง เอส ได้อยู่ที่อ่า สาม เอส ส่วนสองฮะโอเคเรียบร้อยนะฮะ เพราะฉะนั้นตรงนี้นะฮะบวกกันเสร็จได้ สาม เอส ส่วนสองต่อไปตามหลักการหารเศษส่วนลูกเปลี่ยนหารเป็นคูณกลับ สาม เอส ส่วนสองเป็นเศษสองส่วนอะไรฮะ สาม เอส นั่นเองลูกแบบนี้ฮะนี่คือวิธีคิดนะครับ ต่อไปเสร็จแล้วนะฮะเราก็จะเข้าสู่กระบวนการตัดเลขฮะตรงนี้นะลูกตัดกันไปหมดถูกไหมฮะตัดไปหมดเลยนะฮะ ต่อไปเสร็จแล้วตรงนี้ยังคงเป็นสิบเหมือนเดิมนะฮะอ่าต่อไปครับ s กำลังสองกับ s กำลังหนึ่งตรงนี้เอา s หารลูกตรงนี้ได้หนึ่งตรงนี้ก็จะเหลือ s กำลังหนึ่งลูกเขียนไว้นะฮะอ่าเหลือ s กำลังหนึ่งใส่ไว้เลยฮะส่วนข้างล่างเหลือเลขสามลูกแค่นี้เองโอเคนะฮะ ต่อไปเสร็จแล้วนะครับเอาสามเนี่ยคูณทั้งสองข้างของสมการเพื่อที่จะหา s ตามที่โจทย์บอกนะฮะเพราะฉะนั้นเราก็คูณสามลูกไอ้นี้คูณอะไรฮะคูณสามเช่นกันเพราะฉะนั้นนะฮะวันนี้เราจะได้ว่าสิบคูณสามได้ผลลัพธ์อยู่ที่สามสิบฮะ ตรงนี้ตัดกันหมดเลยนะฮะมันก็จะได้ s นั่นเองนะฮะเพราะฉะนั้นตอบทันที s เท่ากับสามสิบลูกอ่าเพราะฉะนั้นได้คำตอบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะเมื่อได้แล้วทำยังไงลูกกา choice สิครับเพราะตรง choice ไหนฮะ choice หมายเลขสี่นะฮะตอบเลยนะฮะอ่าจดลงไปนะครับ
อ่าแต่ดูจากตรงต้นพิจารณาใช่ไหมเอาคำนี้ก่อนนะ อ่าคำว่าที่ เดี๋ยวนะ หาไม่ หาไม่เจออ๋อ it sorry it โอเค Since the restaurant restaurant had อ่าคุณแม่คำนี้น่าจะต้องคุ้นแน่นอน Restaurant เราน่าจะคุ้นคำนี้ Since the restaurant has the, the out of the lobster it's the, the, it gets
โอเคเสร็จเอ่อเรียบร้อยนะครับนะ คราวนี้ต่อไปนะฮะเราไปดูกันต่อในข้อที่ยี่สิบครับสำหรับข้อที่สิบเก้านั้นไว้ให้พวกเราทำส่งครูอ้อมนะครับอ่าชัดเจนนะลูกในวิดีโอก็บอกกันแล้วนะฮะเพราะฉะนั้นเราก็ต้องเตรียมตัวและเตรียมใจเตรียมปากกาไว้ด้วยนะฮะโอเคครับคราวนี้ต่อไปครับเรามาดูกันต่อในข้อที่ยี่สิบสำหรับส่วนภาคคำนวณนะฮะ ในข้อที่ยี่สิบบอกว่ากระจกโค้งเว้านะฮะมีความยาวโฟกัสนะครับสิบเซนติเมตรนะฮะตรงนี้นะฮะก็คือค่าของ F นั่นเองนะฮะอ่าเราก็วางไว้ลูกต่อไปจงหาระยะวัตถุนะฮะระยะวัตถุก็คือตัว S ลูกโจทย์ถามตัว S เฉยๆไม่มีแดดมานะลูกถ้าเป็น S แดดคือระยะภาพนะฮะ ที่ทำให้เกิดภาพเสมือนหัวตั้งโอเคนะฮะภาพเสมือนหัวตั้งแน่นอนอันนี้เป็นภาพกรณีสุดท้ายนะฮะที่เราเคยศึกษากันไปในส่วนของทฤษฎีถูกไหมฮะ ก็บอกว่ามีขนาดนะฮะภาพเนี่ยใหญ่ กว่าวัตถุนะฮะถึงสองเท่าจากตรงนี้นะฮะแสดงว่า S นะครับ อ่า S ของเราเนี่ยนะฮะนะฮะตรงนี้เนี่ยนะครับจริงๆแล้วมันคือกำลังขยายนะเนี่ยในความเป็นจริงนะฮะมันคือกำลังขยายแต่ว่าเดี๋ยววันนี้ครูอ้อมจะยังไม่ยกสูตรนั้นก่อนนะฮะเดี๋ยวจะยกวันหลังนะฮะ เอ่อคราวนี้นะฮะ S นะฮะในวันนี้นะลูก S S ของกระจกวันนี้นะฮะครูอ้อมก็จะให้มันเป็นจุดถามระยะวัตถุนะครูอ้อมจะให้มันเอ่อเป็น S เหมือนเดิม S ต่อกับ S นี่แหละฮะนะต่อไปเสร็จแล้วนะฮะเรามาดูระยะภาพลูกนะฮะ เอ่อคราวนี้ระยะภาพนะฮะมันเป็นเท่าไหร่นะฮะจากข้อมูลตัวนี้หนูดูครับ ก็บอกว่าเกิดภาพเสมือนหัวตั้งมีขนาด นะฮะ ใหญ่กว่าวัตถุถึงสองเท่านะครับนะสำหรับตรงนี้เนี่ยนะฮะถามว่า S dash เท่าไหร่นะฮะก็คือ สอง เอส นั่นเองนะฮะอ่าใช้สูตรตัวนี้ก็ได้จริงๆมันจะมีอีกสูตรหนึ่งนะฮะเดี๋ยวผมจะยกวันหลังลงอีกสูตรหนึ่งนะฮะ เอ่อสำหรับตรงนี้นะฮะเมื่อเราได้ S เท่ากับ S S dash เท่ากับ สอง S เสร็จเรียบร้อยต่อไปก็แทนค่าลงไปในสูตรได้เลยนะฮะ
Counter Information
อ่านะฮะ
เอ่อฝ่ายให้ข้อมูล
F เท่ากับอะไรเอ่ย F เท่ากับอ่า S นะฮะตามนี้เลยลูกตามนี้แหละนี่นะอ่าครูอ้อมก็จะใส่ธรรมดาอีกทีหนึ่ง S คูณ S dash นะฮะแล้วก็ S บวกกับ S dash นั่นเองนะฮะอ่านี่คือสูตรของเราตามที่เขาเขียนมาให้ต่อไปเราก็แทนค่าลงไปลูก F วันนี้เป็นกระจกเว้าบอน F เราจะแทนเป็นบวกสิบนะฮะเราก็ใส่ลงไปสิบฮะโอเคนะฮะ เอ่อต่อไปเสร็จแล้วนะฮะ S นะครับเราก็ใส่ S เหมือนเดิมนะฮะเพราะตรงนี้คือระยะวัตถุนะฮะ เป็นระยะวัตถุจริงฮะเป็นบวกแน่นอนคูณ S dash นะฮะ S dash เนี่ยนะฮะเราก็แทนลงไปนะฮะก็คือ เอ่อลบ สอง เอส ลูกตรงนี้ต้องใส่ลบนะฮะลบ สอง เอส ลูกเพราะว่ามันเป็นอะไรฮะอ่าระยะภาพเสมือนลูกถ้าเป็นภาพเสมือนเนี่ย S dash ต้องติดลบนะฮะจำไว้นะฮะ ต่อไปเสร็จเรียบร้อยครับข้างล่างครับก็ S เหมือนเดิมนะฮะ อ่าบวกกับลบ สอง เอส นั่นเองโอเคนะฮะมันก็จะกลายเป็นอย่างนี้นี่แหละครับต่อไปเสร็จแล้วนะฮะไปกันต่อสิครับ
เป็นสถานที่ให้ข้อมูล
สิบเหมือนเดิมฮะตรงนี้สิบเหมือนเดิมนะครับ ต่อไปเสร็จแล้วนะฮะเท่ากับลบ สอง เอส นะลูกทั้งหมดยกกำลังสองถูกไหมอ่ามันก็จะเป็นแบบนี้นะฮะข้างล่างครับก็จะเหลืออะไรเอ่ยลบ s โอเคนะฮะตรงนี้ก็เป็นสิบเหมือนเดิมนะครับลบหารลบได้บวกฮะนะต่อไปเสร็จแล้ว s กับ s แต่ไกลก็จะเหลืออยู่ที่ สอง เอส ถูกไหมฮะลบหารลบได้ค่าบวกนะครับ s กำลังสองหาร s กำลังหนึ่งเหลือ s นะฮะยกกำลังหนึ่งนั่นเองนะฮะเพราะเหลือเท่านี้ครับต่อไป เอาสองหารทั้งสองข้างของสมการสองหารทางนี้ได้ s สองหารทางนี้ได้ห้านั่นเองนะฮะเพราะฉะนั้น s เป็นห้านั่นเองนะฮะตอบห้าเซนติเมตรนะฮะเพราะฉะนั้นช้อยหมายเลขอะไรฮะ อ่านะครับหมายเลขสี่นั่นเองนะฮะเราก็ตอบไปนะฮะสำหรับข้อนี้นะครับ
ใน choice A B C
คราวนี้เนี่ยนะฮะครูอ้อมจะขอย้อนกลับไปตรงกำลังขยายนิดนึงนะครับ
His her its himself blah blah.
ปุ๊บน้องเสือก็มาดูที่วงกลม
อ่านะฮะครูอ้อมจะขอย้อนกลับมาที่ทฤษฎีสักนิดหนึ่งนะลูกอ่าตรงกำลังขยายนะลูกตัวนี้นะฮะกำลังขยายเราสามารถหาได้จาก m เท่ากับ s dash ส่วน s ย้ำ m เท่ากับ s dash ส่วน s อ่าคราวนี้ครูอ้อมก็จะกลับมาที่ตัวนี้ลูกนะขออนุญาตเปิดนะฮะ ทำไมนะฮะตรงนี้มันถึงกลายเป็นแบบนี้ได้หนูมาดูนะครับเดี๋ยวผมจะอธิบายความหมายให้ฟังลูกจากตรงนี้นะลูกจริงๆแล้วเนี่ยคำว่าขนาดใหญ่กว่าวัตถุสองเท่าตรงนี้นะตรงเนี้ย ตรงนี้หมายถึงอะไรตรงนี้หมายถึงกำลังขยายหรือ m นั่นเองนะฮะหมายถึงตัว m ลูกซึ่ง m เราสามารถหาได้จากอะไรลูกอ่าก็คือ s dash ส่วน s ถูกไหมฮะกำลังขยายเป็นสองฮะ วันนี้นะฮะ s dash เท่าไหร่ไม่รู้แหละนะฮะส่วนด้วย s เหมือนเดิมแบบนี้นะฮะต่อไปนะลูกหนูเอา s เนี่ยคูณทั้งสองข้างของสมการแบบนี้นะฮะ โอเคเพราะฉะนั้นจากตรงนี้นะลูกเราก็เลยได้ว่านะครับ สอง เอส ทางซ้ายนะฮะเท่ากับอะไรนั่นเองลูก s dash นั่นเองนะครับนี่คือที่มานะลูกว่ามันมาได้อย่างไรนะฮะเพราะฉะนั้นถ้าโจทย์บอกว่าขนาดใหญ่กว่าวัตถุสองเท่าตรงนี้คืออะไรกำลังขยายครับจำไว้เลยนะฮะมันคือกำลังขยายลูกอ่ะขยับให้ดูนิดนึงนะฮะ โอเคนะครับนี่คือที่มานะลูกว่าวันนี้ทำไมตรงนี้ s dash ถึงเป็น สอง เอส นะครับ โอเคนะฮะคราวนี้เดี๋ยวเรากลับมาต่อกันนะฮะในข้อยี่สิบลูกในข้อยี่สิบนะฮะครูอ้อมขออนุญาตนำเสนอสูตรอีกสูตรหนึ่งนะลูกอีกแนวทางหนึ่งนะฮะเอ่อนอกจากตรงนี้แล้วเนี่ยนะฮะมันยังมีสูตรตัวนี้ด้วยลูกก็คือ m เท่ากับ เอ่อ f ส่วนด้วยนะครับ s ลบ f นะฮะอ่านี่ก็จะเป็น อีกสูตรหนึ่งนะลูกที่นำมาใช้ในการคำนวณซึ่งเป็นสูตรดัดแปลงนะฮะสำหรับตรงนี้ก็จะทำให้เรานั้นสามารถที่จะหาคำตอบได้เร็วขึ้นลูกอ่ะคราวนี้เรามาดูข้อนี้กันครับในข้อนี้เนี่ยนะฮะโจทย์ให้กำลังขยายมาเนี่ยนะครับก็คือสองแต่ตรงนี้เป็นกำลังขยายของภาพเสมือนอะไรที่เป็นเสมือนนี่เป็นลบหมดนะหนูจำไว้เลยนะฮะ คราวนี้ต่อไปเนี่ยนะครับ F เนี่ยเป็นของกระจกเว้าซึ่งก็คือเป็นสิบตรงนี้เป็นบวกเสมอนะฮะนะโอเคเรียบร้อยและโจทย์ถามว่า S เนี่ยมันเท่าไหร่นะฮะโอเคครับเพราะฉะนั้นเข้าสู่สูตรนี้ได้เลยลูกโดยที่เราไม่ต้องไปแปรตัวนี้ฮะนี่ตัวนี้ครับไม่จำเป็นต้องไปทำตรงนี้เลยนะครับนะมันก็จะทำให้เรานั้นหาคำตอบได้เร็วขึ้นนะฮะคราวนี้ครูอ้อมลองแทนค่าดูนะลูก เอ่อ m เนี่ยนะฮะเป็นลบสองนะครับ f นะฮะก็คือสิบ s ไม่รู้ลบกับสิบอีกทีหนึ่งนะฮะโอเคนะฮะนี่ก็คือตรงนี้ต่อไปเสร็จแล้วนะฮะเราก็ทำการแก้สมการลูกนะตรงนี้นะครับ เราเอา s ลบ f นะลูกใส่วงเล็บก่อนแล้วกันนะฮะเอา s ลบ f เนี่ยนะคูณทั้งสองข้างของสมการแบบนี้นะฮะ อ่านี่ลบสองนะฮะ คูณด้วย s ลบสิบแบบลูกตัวทีนะฮะ s ลบสิบแบบนี้นะฮะอันนี้ก็ตัดกันไปคูณทั้งก้อนนะฮะตรงนี้ก็จะเหลืออยู่ที่เท่าไหร่ฮะสิบนั่นเองนะครับต่อไปตรงนี้นะฮะเอาลบสองไปคูณ s เป็นลบ สอง s
พนักงานแต่ละคน
เอาลบสองไปคูณลบสิบเป็นบวกยี่สิบนะฮะแบบนี้นะฮะ ต่อไปเสร็จแล้วนะครับเราก็ย้ายสิบมาทางนี้นะฮะเพราะฉะนั้นฝั่งนี้ก็จะเหลือลบ สอง s ครับเท่ากับสิบ ลบยี่สิบมันก็จะเหลือเท่าไหร่ฮะลบสิบนั่นเอง ต่อไปเสร็จแล้วนะฮะเอาลบสองนี่หารทั้งสองข้างของสมการนะฮะแบบนี้นะฮะก็ตัดกันหมดไปนะฮะก็จะเหลือบวก s เท่ากับลบหารลบได้บวกลูกบวกอะไรฮะบวกห้านั่นเองนะฮะซึ่งเราจะได้คำตอบเท่ากันนะลูกเดี๋ยวจดวิธีนี้ลงไปด้วยนะครับ
อ่าข้อนี้น่าจะได้ข้อนี้ข้อสอบนี้ไม่ความไม่ยากจนเกินไปข้อสามสิบสองค่ะน้องเปียว ข้อสามสิบสอง อ่ามีคำว่า because ที่เราคุ้นเคย because เพราะว่าใช่ไหมคะ and และ so ดังนั้น as เช่น เหมือน
โอเคเสร็จเรียบร้อยนะลูกเพราะสรุปแล้วก็คืออได้คำตอบเท่ากันนะฮะไม่ว่าเราจะใช้สูตรตัวนั้นหรือสูตรตัวนี้นะครับนะโอเคนะที่สำคัญนะลูกคือเครื่องหมายหนูใส่ให้ถูกถ้าเครื่องหมายใส่ผิดชีวิตเปลี่ยนทันทีนะฮะนะอันนี้ก็ย้ำกันสักนิดหนึ่งนะฮะโอเคนะลูกผ่านไปแล้วนะฮะสำหรับข้อที่ยี่สิบนะฮะคราวนี้ต่อไปนะฮะเดี๋ยวเราจะไปดูกันต่อในข้อที่ยี่สิบสองนะฮะอีกสักข้อหนึ่งนะฮะนะในข้อที่ยี่สิบสองนะ
จุดจุดจุด umbrella
โอเคอันนี้ก็บอกว่าสำหรับคนเก่งนะฮะนะเพราะเราเก่งนะฮะเพราะเราก็ต้องดูครับนะ ข้อที่ยี่สิบสองเนี่ยนะครับโจทย์บอกอะไรมาบ้างนะฮะมาดูกันโจทย์บอกว่าเมื่อวางวัตถุไว้หน้ากระจกโค้งเว้าอันนี้เป็นกระจกเว้านะครับเพราะหนูจะต้องดูด้วยว่ามันเป็นกระจกชนิดใดอันนี้สำคัญนะครับนะ จะเกิดภาพบนฉากนะฮะมีขนาดความสูงนะฮะ นะอันนี้เกิดภาพนะลูกเกี่ยวภาพความสูงของภาพเป็นครึ่งหนึ่งของวัตถุ อืม นะครับความสูงตรงนี้พูดถึงความสูงแสดงว่ามันได้พูดถึงอะไรลูกก็คือขนาดภาพถูกไหมฮะนะพูดถึงขนาดภาพเป็นครึ่งหนึ่งของวัตถุจงหาระยะวัตถุ
อ่าใช่ มี
อ่าก็คือถาม S ลูก
ฟ้า
ว่า S นี่มันเท่าไหร่ถูกไหมฮะ
พวกเขา
ระยะวัตถุมีค่าเป็นกี่เท่าของความยาวโฟกัสนะครับอ่ามีค่าเป็นกี่เท่าของความยาวโฟกัสครับคราวนี้นะฮะครูอ้อมจะเริ่มต้นแปลนะลูกก็คือตรงนี้ก่อนก็คือประโยคสัญลักษณ์ตัวนี้นะครูอ้อมจะแปลให้ฟังนะลูกระยะวัตถุคือ S
ต้องค่ะ
โอเคใส่ไปนะลูกมันคือ S นะ ต่อไปนะครับ มีค่าเป็นหมายถึงเท่ากับคำว่ากี่นี่ยังไม่รู้นะลูกหนูใส่ตัว M ลงไป ต่อไปเท่าของหมายถึงคูณความยาวโฟกัสคือ F โอเคไหมฮะ นะ
อ่า ค่ะทีนี้ขอขอ
คราวนี้ต่อไปนะฮะเมื่อเราแปลเสร็จแล้วนะฮะเดี๋ยวเราก็มาถามกันต่อว่าเอ๊ะวันนี้โจทย์ต้องการอะไรก็คือให้หนูหาได้ว่าตัวเลขที่อยู่หน้า f คือว่า m นี่แหละฮะมันคือเลขใดลูกแค่นั้นเองนะครับ
There there ตัวนี้ใช่ไหมคะ โอเคค่ะแล้วคำไหนอีกคะ อ่าแล้วก็ they อ่าค่ะ ข้อ B
โอเคนะฮะเดี๋ยวเรามาคุยกันต่อนะลูกสำหรับวันนี้นะฮะโจทย์ได้ถามว่าตัว m หรือตัวเลขหรือสัมประสิทธิ์ของ f มันคืออะไรนะฮะคราวนี้หนูมาดูที่ท่อนนี้ต่อลูกหลังจากที่เราคิดคำถามเสร็จเรียบร้อยนะฮะตรงนี้นะฮะก็บอกว่าจะเกิดภาพบนฉากมีขนาดความสูงเป็นครึ่งหนึ่งของวัตถุ สังเกตได้ว่าตรงนี้นะฮะประโยคนี้มันคืออะไรตรงนี้หมายถึงกำลังขยายลูกซึ่งสังเกตได้ง่ายๆนะครับก็คือว่ามันจะเอานะครับก็คือ ขนาดภาพกับขนาดวัตถุมาพูดนะครับมาพูดถึงนะฮะเป็นครึ่งหนึ่งของวัตถุเป็นสองเท่าของวัตถุอะไรพวกนี้ครับมันจะมีคำว่าของคือมันจะมีตัวเลขอยู่ด้านหน้าของคำว่าของแสดงว่าโจทย์ได้กล่าวถึงกำลังขยายลูกนะ คราวนี้นะครับเราสังเกตนะลูกโจทย์ให้ขนาดกำลังขยายมาครึ่งหนึ่งหมายถึงหนึ่งส่วนสองลูกโอเคไหมฮะวันนี้กำลังขยายจากประโยคนี้ก็คือหนึ่งส่วนสองนะฮะเพราะว่าหนูต้องรู้ว่าประโยคนี้หมายถึงใครนะครับอันนี้สำคัญมากๆเลยนะฮะคราวนี้ต่อไปนะฮะเรามาดูที่คำถามฮะในคำถามนั้นมี S กับ F นะฮะเพราะว่าสูตรที่เรานำมาใช้ในวันนี้ก็คือสูตรลัดที่ครูอ้อมสอนไปก่อนหน้านี้ครับเอามาคิดเลยลูกก็คือ M เท่ากับ F ส่วนด้วยอะไรลูก S ลบ F นะฮะไม่ได้ใช้สูตรตัวนี้นะฮะวันนี้นะ สูตรนี้จะดีกว่าลูกมันเร็วมันสู่เข้าสู่เป้าหมายไวนะฮะคราวนี้ต่อไปแทนค่า M ลงไปนะฮะ สำหรับวันนี้เนี่ยนะฮะโจทย์บอกว่าเกิดภาพบนฉากได้หรือฉากรับภาพได้แสดงว่าตรงนี้เป็นภาพจริงนะฮะนะมันเป็นภาพจริงแน่นอนเลยนะครับนะเพราะฉะนั้นตรงนี้จะเป็นค่าบวกลูกหนูใส่ไปได้เลยเศษหนึ่งส่วนสองฮะ ต่อไปเท่ากับ f ไม่ทราบครับ s ระยะวัตถุไม่ทราบฮะเพราะฉะนั้นติดตัวแปรไว้เหมือนเดิมครับโอเคเรียบร้อยนะฮะต่อไปนะฮะให้หนูดำเนินการจัดรูปสมการลูกก็คือคูณไขว้หนูคูณแบบนี้ฮะ s ลบ f ไปคูณหนึ่งฝั่งนี้หนูจะได้เป็น s ลบ f นะฮะเหมือนเดิมนะครับสองไปคูณ f หนูได้อยู่ที่ สอง f ลูกแค่นี้เองนะฮะ ต่อไปเสร็จแล้วเนี่ยนะฮะให้ย้าย f นะฮะย้ายลบ f มาทางนี้ลูกย้ายไปฝั่งนี้ก็จะเหลือแต่ s อย่างเดียวตรงนี้ก็จะกลายเป็นบวก f สอง f บวก f ตัวนี้ก็จะกลายเป็นอะไรลูก สาม f นั่นเองนะฮะโอเคเรียบร้อยนะฮะตอนนี้เรามาถึงเป้าหมายแล้วนะฮะเพราะว่าเราต้องการประโยคนี้ตอนนี้หนูคิดมาถึงแล้วหนูดูสิครับว่าวันนี้เลขอะไรฮะอยู่หน้า f ลูกสามนั่นเองเพราะฉะนั้นตอบเท่าไหนลูกสามเท่าของโฟกัสนะฮะเพราะฉะนั้นตอบข้อไหนฮะข้อที่สองนั่นเองลบลงไปนะครับ
แต่ถ้าเมื่อไหร่เรามีคำว่า พี เอ็ม หรือว่า เอ เอ็ม ต่อ เราจะใช้คำว่า by กับเขา ซึ่งมันจะแปลว่าประมาณ
โอเคนะฮะเสร็จเรียบร้อยนะครับ คราวนี้ต่อไปนะฮะในข้อสุดท้ายนะฮะในข้อที่ยี่สิบสามนั้นเนี่ยนะฮะนะมันจะมีโจทย์อยู่ด้วยลูกข้อนี้นะครูอ้อมก็จะให้เราเนี่ยนะ ทำมาส่งครูอ้อมด้วยนะครับนะอย่าลืมส่งนะลูกทำดีๆตั้งใจทำนะฮะนะเราก็จะสามารถทำได้นะลูกสำหรับเรื่องนี้นะฮะโอเคนะฮะฝากทิ้งท้ายลูกอย่าลืมไปวาดภาพที่เกิดจากกระจกนูนกระจกเว้าด้วยนะครับแล้วก็สูตร
แต่อย่าเพิ่งอ่าน
สำคัญที่สุดเลยนะครับนะแล้วก็เครื่องหมายนะฮะที่เราแทนลงไปนั้นเนี่ยนะฮะ เป็นลบเป็นบวกตอนไหนอย่างไรนี่คือสิ่งที่เราจะต้องศึกษากันนะครับผมโอเคครับสำหรับวันนี้นะฮะเวลาก็ได้หมดลงพอดีเดี๋ยวเราเจอกันครั้งหน้าสำหรับเรื่องต่อไปสำหรับวันนี้นะฮะครูอ้อมก็ต้องกล่าวคำว่าสวัสดีครับ
อ่าแสดงความเป็นเจ้าของ their ของพวกเขา